สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมโรงสีข้าวเพชรเจริญนะครับ เป็นโรงสีข้าว ใหญ่ๆบึ้มๆของ อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพามาเดินชมกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง เอาเท่าที่พอเดินดูได้นะครับ วันนี้ผมมาสีข้าว สังหยดนะครับเป็นข้าวใต้ข้าวเม็ดเล็ก อันนี้เป็นหม้อหม้อเทปุ๋ยนะครับ อ่าเฮ้ยหม้อเทข้าวพูดผิดขออภัยครับ ปุ๋ยก็จะเยอะๆหน่อยนะผมใส่แมสเลยพูดไม่ค่อยชัด อันนี้เป็นตะแกรงร่อนกรวดนะครับที่แรก อันนี้ระบบขับเคลื่อนอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเครื่องหกน่าจะเป็นเครื่องสิบล้อนะเครื่องหกสูบ เนี่ยตะแกรง หน่อยเอาแมสป่ะผมมีแมสเอาแมสป่ะ
แค่นะ
มีป่ะผมมีป่ะผมมีในรถเอาป่ะ
เอาเนี่ย
อันนี้เป็นที่ลำเลียงขึ้นรถนะครับ อ่ะ
ตอนนี้
นี่เดี๋ยวจะให้ดูเมล็ดข้าวครับ นี่พาเดินชมนะครับ เข้ากล้องนะแต่ผม อันนี้น่าจะยังไม่ได้ขัด แบบสีเดิมๆอยู่ เอเนี่ยสองลูกนี้ ตัวนี้กับตัวนี้เป็นลูกขัดนะครับ ลูกขัดขาว ไม่รู้ว่าฟังเสียงผมชัดหรือเปล่านะ นี่อันนี้เป็นลำครับลำ ลำข้าวอ่ะ แม่ลำลำ นี่เป็นจุดชั่งกิโลนะครับชั่งกิโล เครื่องเย็บพร้อม นี่เป็นตัวลำเลียงข้าวขึ้นรถนะครับ อันนี้ตัวกระเทาะกระเทาะเปลือก
ไม่ไม่ได้เนี้ย
ฮะ
ไม่ไม่ไม่แบบเนี้ย
มันเป็นเม็ดเล็กครับ
ข้าวอะไรนะ
สังหยด
สังหยด
ใช่ข้าวสังหยด
มันมีข้าวข้าวไอ้นี่ปนไหม ไม่ได้ใหญ่
มีบ้างมีบ้างครับ ออกมารีปนนี่เลย
ปลูกยากไหม
มันก็พอได้นะมันพอจะล้ม มันเป็นหนักอะรวงมันหนัก
ข้าวเป็นข้าวนับปี
พอลมมาก็ลาดเป็นหน้ากองเลย
ข้าวนับปี
ใช่ครับห้าเดือนหกเดือน อันนี้คือขัดแล้วอ่ะขัดแล้ว
ดีไหมนะ แล้วคนไม่เคยกินนะกินไม่อิ่มเนี่ยคืออะไรเนี่ย
โอ้ยอิ่มง่ายกินนิดเดียวนะอิ่มท้องเลยนะ
ไม่ เคยเห็นไงเคยเห็น
เขาขายกันโลละเจ็ดสิบอ่ะเนี่ย แต่อันนี้ที่ผมขายอยู่โลละห้าสิบ
ถึงไม่ขาย
ขายบ้างกินบ้างแจกบ้างครับ โอเคประมาณนี้นะครับ สนใจ จะมาสีข้าวที่นี่ก็ ทักมาไม่มานครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับโรงสีเพชรเจริญอร่อย ก็ ฝากติดตามช่องเจมส์อัดสดไปด้วยนะครับ กดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ